ที่ชาร์จแบตเอากุญแจห้องมา
ว่า ไม่ใช่กี้เกินก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปคุย
ฮัลโหล นี่คุยเรื่องนั้นดิ พอดี
คือมันยังไม่ติดเชียว
อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ครับ คือตอนนี้ถ้า
ไม่พี่แบงค์ถามสำนวนมันอะ
ตอนนี้ คดีเนี่ยคือเพิ่งจะฟ้องไงฟ้องยัง คือตอนนี้อยู่ชั้นโรงพักใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งศาลแล้วใช่ไหม
อุ้ยกล้องมันไม่สวยน่ะ
ไม่อัยการไปยัง ส่งอัยการยัง
สวย เอากุญแจห้องมา
ฟ้องเดี๋ยวมันจะมีวันฟ้องอีกอะวันฟ้องที่เราจะ
เอาข้าวลงมาให้
หิวข้าวอ่ะ
ต้อง อ๋อนี่มันฟ้องมันเพิ่งฟ้องเราไปได้นะตอนนี้เราไปก่อนก็ได้เราสู้
ห้องหนึ่งเดียว
สวัสดีครับพี่แท็กกี้ไปด้วยนะเนี่ย
อ่า ครับ
สุนิสาใคร
ไม่รู้ก็คนที่รู้จักกันมา
อ่าใช่ใช่
หนูกวาง
คุยไปเลย
ใช่12
เดี๋ยวพี่มา
ใช่ครับ
คุยกับเขาด้วยนะ ไม่ใช่ไม่คุยเงียบอย่างเดียวอะ
แบตหมด
มันขึ้นเปอร์เซ็นต์ต่ำไงปิดกดปิด
ฟ้อง ใช่ใช่
แต่ไม่ต้องจะเอาที่ชาร์จเลย
เพราะคดีนี้เราสู้ใช่ป่ะ สู้ปฏิเสธอยู่เราปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาใช่ไหม โอเคถ้า อ๋อเขาเรียกรับภาคเศษทางเนี้ย น่าเราต้องรับอย่างนั้นเราต้องรับภาคเศษ
ไม่ได้ไปไหนค่ะ สวัสดีวันเว สวัสดีเบสเบส
อ่า เขาฟ้องไอเรื่องฟ้องมันไม่ใช่ปัญหาเราสู้เรา
สวัสดีจิวาวัน
ภาคเศษเราเอาแค่ ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสก็พอ มันจะอยู่ที่ประมาณนั้นมันรอลงอาญาได้เราไม่ติดคุกพวกนี้
สวัสดีอออฟ
เพราะผมมันเคยโดนมาคดีนี้ อยู่ที่เจ้าทุกข์
แอ็กซี่สวัสดีจ้า
ไม่เกี่ยวครับถ้าเจ้าทุกข์ก็คือว่าเขาไม่ได้อะไรกับเราเราก็เรารับกึ่งหนึ่งใช่ไหม เรารับว่าเราพกอาวุธไปแต่เราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขา คือเขามาโดนเองคือเงี้ยศาลจะมองว่าเราอ่ะ ศาลก็จะเห็นใจมันจะตัดสิน ไม่เราไม่เคยโดนคดีเลยใช่ไหม คดีอะไร อ๋องั้นสิไม่เป็นไร เขาก็จะมองว่าเราอะคือเราไม่ได้เจตนาอะไรเงี้ยมันจะเป็นรอลงอาญาได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้องคือฟ้องไม่เกี่ยวกันครับ
โอ้ย
ฟ้องคือฟ้องเดี๋ยวมันจะก่อนจะแต่งตั้งทนาย
สวัสดีค่ะอรพันธ์
อ้าวเหี้ยเหี้ยแน่เลือดไข่เนี่ยอยู่ก็มาตายในแก้ว พีชีพจะ ไม่ต้องแดกกันไอ้เหี้ย หมดสภาพ
ใช่ใช่ถูกอัยการนะ
กลับค่ะ
ประกันที่อัยการ วันที่ศาลนะเราหาหลักทรัพย์ไปประกันอีกรอบหนึ่ง ใช่ครับ ไม่เพิ่มไม่เพิ่มครับ ไม่เพิ่มคือต้องประกันคือว่าเรามีหลักทรัพย์อยู่แล้วหลักทรัพย์เก่าก็ได้นี่ เรา
21ค่ะ
ก็คือจ้างใช่ไหมตอนแรกจ้างใช่ไหมจ้างเราก็ต้องให้เขาเพิ่มอีกสักนิดหน่อยมันไม่ได้เยอะอะไร เขาก็ประกันต่อให้เรา ใช่ใช่เขาเสียค่าเสียเวลาเขาไม่กี่เท่าไหร่เองไม่5-6 พันแค่นั้นเอง ใช่ไม่เขาเอา5-6 พันแค่นั้นแหละเพราะว่าผมก็จ้างประกันตอนนั้นนะ เป็นนี้เหมือนกัน เหมือนกันเรียเลยคดีเดียวคดีเหมือนกันเลย
พี่ลองพูดดิ
ไม่ได้ยินเหรอ
ดู
ได้ยินไหม ขอบคุณค่ะ
คดีอะไรอย่างนั้นคดีอะไร อ๋อคดียามแทงอยู่แล้ว
<laughs>
ครับ
ห่อขนมห่อข้าว
จะกิน
เฮ้ยมีตุนด้วยเว้ยเฮ้ย
สลาย ต้นดิ ก็นี่คนกินอยู่นี่ อ้าว
อ่า
สวัสดีโซ่ใหญ่นะจ๊ะ
อะไรนะ
ตัวใหญ่ใครอ่ะ
ไม่เราต้องไปประกันอีกรอบหนึ่ง
ซ่อเลยนะซ่อใหญ่
เรา ใช่แล้วเนี่ยเอางี้ดีกว่าเราจ้างประกัน
ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
กับใครจำได้ป่ะรู้ใช่ป่ะ
เขาบอกว่าเสียงเบาอ่ะ
โทรไปเลยเร
เดี๋ยวพูดเบา
อุ้ย
าโทรคุยก่อนตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ไม่พูดจะกินข้าว
พูดสิ
อะไรนะครับ
เขาไม่คุยกับพี่
อืม
ใครจะคุยกับกี้
อืม
ไม่ใช่คนที่เราจ้างอ่ะเราจ้างเขาอ่ะเราต้องคุยกับเขาเลย
อ้าว ใครอยู่ข้างๆครับ ร้านเปิดแถวไหนอยู่เปิดที่สุพรรณนะฮะ
มันจะบูดไหม
อืม
ค่ะ
มาดูก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
มันประกันต่อได้อีก
เฮ้ยดูทำจมูก
เฮ้ย
โอ้ถ้างั้น
เราจริงเราจังเลยนะวะ
อืม
เสียงเบาเหรอ
แม่เราก็หานายประกันอีก
ไม่
เสียงเบาอ่ะ
นายประกันใหม่ดิ
เสียงเบาเลยจอย
ไม่รอปกติ
ต้องจ้างใหม่ถ้างั้นนะ
ไม่ได้เอาของที่มาให้ด้วย
เพราะเนี่ยรอบนี้เขาจะถอนใช่ไหม
เออ ไม่บอกเมื่อกี้
แต่ผมเชื่อที่ผมเคยอะมันไม่เคยมันไม่ถอนนะเราคุยได้อะ
แบตจะหมด
ต้องคุยก่อนเรา
เสียงเบาเขาบอกว่าเสียงเบาอ่ะ
ต้องติดต่อคุยไปเลยว่าถ้าสมมติว่าจะประกันต่อเนี่ยเขาจะเอาเรียกเท่าไหร่
เบาอ่ะ
เราลองคุยก่อนเนิ่นๆก่อนที่เราจะไปอ่ะเราจะได้
กินไหม กินไหม
กินอีกแล้วนะครับ
สบายใจ
เพิ่มน้ำหนักกันแป๊บ
ไอ้อันนั้นคือมันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วแต่จะเพิ่มหรืออะไรเพราะว่าเราจ้างเขาเขารู้พวกเนี้ยนายประกันมันรู้อยู่แล้ว
สวัสดีคนหล่อคนสวยทานให้อร่อยนะพี่ครับผม
ใช่
อะไรอ่ะ
ใช่ถ้าอุทธรณ์อ่ะจะเป็นสองเท่าถ้าเราสู้แพ้อะ
เฮ้ยเปิดผิดอันนะ
ใช่
นี่ว่าไม่เข้าอ่ะ
อันนี้ชั้นโรงพักมาชั้นศาลมันก็จะ มันจะเป็นนี้
คุยกับเมียพี่นุอะไรอ่ะ
ใช่ มันแต่ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยมีเพิ่มหรอกนะ เพราะคดีไม่ได้ใหญ่โตเพราะคดีพยายามฆ่า
คืออะไรอ่ะ ลืมกันแล้ว
มันไม่เท่าไหร่ ค้ายากับคดีฆ่าพวกคดีความผิดเนี้ย
สานนท์แก้วพานทอง เฮ้ยชื่อคุณมากเลย สวัสดีปอเปาเลสซิ่งด้วย <coughs> สวัสดีกันทุกๆคนด้วยเด้อ กินมั้งไง
ใครเป็นคนประกันเราครั้งแรก
ทำอะไรกันครับสวัสดีไตตันคุงด้วย
ที่เป็นคนติดต่อใช่ไหมทั้งหมดใช่ปะ
แต่ว่าเป็นชื่อแม่
ใครเป็นคนเดินเรื่อง
กี้แต่ว่าตอนนี้เขาให้เซ็นอ่ะ
พี่ โทรมีเบอร์ได้ประกันไหม
นี่ค่ะ
โทรคุยเลย
เขาบอกว่า เขา ให้ไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไปเขาจะต้องถูกเสียให้ศาล
ใช่แล้วถามว่าจ้างประกัน
นึกออกไหม
จ้างต่อได้ไหม
จ้างประกันเสียน้อยกว่าต้องประกันเองแต่ไม่ได้คืนนะ
อ๋อ ที่บอกว่าเสียงเบาคือตอนกี้พูด
เราไม่ได้คืนอยู่แล้ว
เสียงเบา
ใช่
คือเราต้องคุยก่อนเนิ่นๆเพราะว่าถ้าให้ไปเงี้ยติดเลย
ใช่
ถ้าไปเงี้ย
ก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่มี
ชั่วโมงนี้ไม่ธรรมดา
มันลอก
เขาต้องหลอกให้เรา
นั่นแหละ
สวัสดีมิดไน
ไปสิ
บอกว่าไม่มี
ท์ด้วย
มันลอก
โทรไปถามแล้ว
เนี่ย
ยังไง
มิดไนท์เนี่ยไนท์
ก็ต้องประกันต่ออีกรอบเพราะ
วลีเนี่ย
ว่าฟันธงได้เลยว่าเกิดเคยเป็นมาก่อน
กิ๊กหรือเปล่า
กิ๊กที่ไหนล่ะน้อง
รายงานทุกตลอดเวลา
ใช่เดี๋ยวมันควบคุมเลยถ้าเราไปอ่ะ
รายงานอะไร
พี่ไปอาบน้ำกันนะพี่ไป
ไม่ได้
เดี๋ยว
ด้วยนะ
อะไรนะเอาใหม่ดิ
คือเรา
ประกันต่ออีกรอบ
ให้ดูด้วยให้ดูด้วย
เดี๋ยวเราจะต่อในประกันใหม่เลยก็ได้
รถ
พี่อะไรนะ
ถ้างั้นอ่ะ
บอกไปแล้ว
คิดถึงพี่นะ
เดี๋ยวผมลองคุยกันนะที่ลองโทรคุยกับเลยนะว่าจะประกันต่อไหม
หน้าเดฟจังอ๋อหน้านี่เป็นงี้อยู่แล้วครับ
ดูดมาครับผม
โทรไปแล้วเขาบอกว่าไม่มี
เดี๋ยวสะดุ้งอยู่แล้ว
ไม่มีคืออะไร
เสียงโทรศัพท์พี่เบาผิดปกติอะค่ะ
ก่อนคือวันนั้นที่ประกันใช่ไหมครั้งแรก30,000เขาบอกว่าครั้งต่อไป
บ่อน้ำเข้าเมื่อกี้
เมียท่านเหรอใช่ครับ
ถ้าเขานัดอีกงั้นประกันเพิ่มอีกเป็น60,000แต่ว่าที่โทรไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าครั้งนี้วันที่31นี้ให้ไปเซ็นเฉยๆ
พี่ไม่อยู่กับพี่เก่งแล้วเหรออยู่ครับ
มันลอก
เขาบอกแบบนี้
หลอกให้เราไปไม่งั้นเขาก็เสียเงินประกันดิถ้าเราไม่ไปมอบอ่ะ
100% มันลอก
นั่นเลยก็เลยถามว่าวันที่31 นี้เขาให้ไปยังไง
ใช่ งั้นเราติดต่อประกันใหม่เลย
พี่เบิร์ดรอ FC ขอบคุณครับ
ใช่เหรอ
แฟนพี่สวยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หานายประกันใหม่เลยต้องมาประกันต่อ เอางั้นต่อสายพี่คุยกับเขาเลย
พี่เบิร์ด น่ารักใสๆอ่ะ
มาประกันนั่นเหรอ เขานอนแล้วจะตาย
ยังไม่รู้จักชื่อเลย
ต้องเป็นพรุ่งนี้
ทนายแบงค์อะ
ยังไม่รู้จักชื่อใครแอ็กซี่ชื่อ
ทำไมแบงค์เหรอ
ทนายจริงๆเอา
กี้
จบนิสิต
เฮ้ยนิติศาสตร์
ชื่อกี้ชื่อกี้แอ็กซี่บอกว่ายังไม่รู้จักชื่อเลย
แล้ววันนั้นบอกไปแล้วนี่
เดี๋ยว ผมลองคุยปรึกษาเยอะครับ
ใช่ป่ะ
เมาหรือเปล่า
ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเป็นยังไง
แอ็กซี่กี้บอกว่าเมาหรือเปล่าเอ้ย
ไม่ใช่ปัญหาถ้าสมมติว่าถ้าสมมติ
บอกเหรอ
เราไม่มีประกันเราจะไปทำไมไปก็โดนนะดิ
กิ๊กเปล่า ใครอะกิ๊กเปล่า
เราไม่ต้องไปฟังมาเลยเนี่ยเราเดี๋ยวเราหานายประกันใหม่จบ ถ้าประกัน
เอามา
สีดีๆพี่แดง
เรา
อะ
ต้องเดินเรื่องทาง
แฟนพี่อายุเท่าไหร่
สีปกติ
คนที่โดนแทงด้วยถ้าเขาช่วยเราอะ
ธรรมดาดีแล้ว
ได้ 11
บอก
เปลี่ยนลูกโป่ง
ยอมไหม ยอมไหมครับ ยอมไหม
หล่อจังพี่
ถ้ายอมอะเราก็สมควรที่จะหาเงินประกันเพราะมันคุ้มกว่าที่เราจะต้องหนีถูกป่ะ เพราะมันไม่ติดอยู่แล้วคดีเนี้ย
แอดหาแน่ นี่ต้องอยู่อีสานแน่เลย
ถ้าสมมติบอกว่า หนูไม่ตั้งใจหนูแค่พัดไปโดนโอ้ยังไงก็ยกฟ้อง
น่ารักนะพี่แฟนพี่อ่ะครับ
เหลือเป็นแค่
รอเวลาเที่ยวหรือไง
เป็นค่าปรับไปพวกนี้มันไม่เท่าไหร่
<laughs> ใช่ใช่
สู้ตรงนี้ไม่ชนะอยู่แล้วพยายามฆ่าความตั้งใจอย่างเดียว
รอคนเลี้ยงก่อน ตังค์ไม่มี
อืม
กินเยอะ
เอามือสองอัน
โอเคคือว่าเดี๋ยวยังไงผมคุยกับพี่กันแล้วเดี๋ยวผม
มา
ยังไงเดี๋ยวผมติดต่อไปอีกที
ตอนนี้ยังไม่ติดหรอก อ้าว
ติด
คือไง
นี่มันคืออัยการแล้ว ฟ้อง
ฟ้องเลยอะ
ประกัน ไงรอบหนึ่งถ้าประกันตัวอยู่อะ
กี่บาท
ประมาณ300,000มั้งหลักพันใช่ไหม
ต้องเป็น60,000เนี่ยเพราะว่าครั้งแรก30,000
ถ้าลงพักน่าจะไปสี่
เขาไม่ให้ประกันที่โรงพักเพราะว่าเจ้าทุกข์อันนั้น
คนที่ชื่อกี้
คัดค้าน เขาต้องไปที่ศาล
ที่เต้นเพลงงูใช่เปล่าไม่ใช่
นั่นที่ครับ
นั่นคืออันนั้นนั่นไม่เตย
มาเดฟาเดฟาดาดา
นั่นชื่อเตยไหมอ่ะ
เออ
อันนี้เป็นมอน
อันนี้ใบชา
ไม่ได้ลองหาประกันให้เอาไหมเพราะว่าถ้าเมื่อกี้เขาบอกว่าเจ้าทุกยอมฟาร์มแล้วคือเราก็มีสิทธิ์เราก็เป็นคนที่ประกันดีแต่ต้องหนี
หมดแล้ว แฟนน่ารักพี่เบิร์ดทำไม เมื่อวานไม่ใช่คนนี้
20ปีที่คุ้ม
เมื่อวานก็คนนี้แหละทำไมจะไม่ใช่อ่ะ
หนีตายไปแล้วนะ
เขาบอกว่าทำไมเมื่อวานไม่ใช่คนนี้
เออถ้าแซวตอนที่อยู่นู่นก็ตายห่า
หนีไม่รอดหรอก เดี๋ยวมั่งเดี๋ยว
แล้ววันที่31นี้ต้องไปใช่ไหมอ่ะ
คือเราต้องหาหลักการประกันก่อนตอนเนี้ย ที่บ้านไม่มีที่เลยใช่ป่ะ ที่ทางมีไหม
มี
แล้วไม่เอาที่ประกันอ่ะ
กินข้าวนะครับกำลังกินอยู่เนี่ย
ได้คืนด้วย
เขา ไปตั้งแล้ว
เอาไปตั้งอะไร
เอาไปวางแล้ว
คนอื่นเขาเอาไป
เอาไปตึงแล้ว
เอาไปถึงมันก็ได้นี่มันเอาไปนี่ได้นี่
มีของพ่อแต่พ่อไม่ให้
แต่ละคนมีเมียเด็กกันอี เด็กเหรอไม่เด็กแล้วนะ20 กว่าแล้วเนี่ย
ต้องหาตังเอง
เงินสด
อืม
ยืมพี่เบิร์ดไหม
เออ
ฮะ
ประกันเพิ่ม
ตอนนี้พี่
เบิร์ดมึงเอาหน้ากากทองขายยัง โอ้ขายไปแล้วนะดู
ถ้าว่าจะยืมพี่เบิร์ดก็ต้อง
เอาหน้ากากขาย
เบิร์ดก็ยังขอตังกี้ใช้อยู่เลยนะครับตอนนี้ เอามา
ไม่ต้องพูดเลยกินมั้ง ฟังมั้งไอ้เนี่ย
อุ๊ย
เบิร์ดอยู่วังไข่กู อยู่วังไข่แล้ว
เออว่ะ
อุ๊ย
กินเยอะๆจะได้อ้วน
เออ
ตรงไหนอะ
พี่เบิร์ดฝากสวัสดีพี่กี้หน่อย
ติดไหน
ติดเดิม
แฟนพี่หน้าคล้ายใบเตยเพลงงูครับ เต้นให้ก็ดูดิ
มาเดฟาเดเบอร์เดม
เอามาฝากมาฝากเธอนะ
แต่แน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 ่ เอาไว้เดี๋ยว เสียงเร็ว
ไปป่ะ เดียไปอ่ะ
ไปอะไร มาที่ว่าไอเดียไปรับที่มา
ทำอะไรอยู่คะ แอมอยู่ที่หอแบงค์อะแอม น้อง
มาดูไข่ ฮะ
ล้างขี้ด้วยนะ นี่
ผมอะไรอ่ะ
เอานี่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 
โยน
อยู่บางลี่พี่อ๋อ
เอาแบงค์ล้างขี้ด้วยนะ
ไปไหนกันอ่ะ กินมั้งไง แหละ
ตูน่ารักอยู่กันอันนี้เว้ยกันแขก
มันหมู หืม ไอเอซื้อผ้าอ้อมให้ลูกอยู่ ว่างไปหาอ๋อได้ สวัสดีบัญชาบัวนวลด้วย สวัสดีฟ้าหลังฝนด้วยครับ FC จาก อะไร อ๋อสปป.ลาว ตาเบิร์ดอายุ31ครับใช่ เสียงเบานะพี่เสียงเบาเหรอ กล้องมันซูมหรือเปล่าอ่ะ
เร็วนะ
กินเก่งจัง สวัสดีตัวกระเปียกเฮ้ยมันหมู
ไม่มี
พี่เบิร์ดอายุเท่าไหร่อายุ31ครับ พิกกี้น่ารัก กินได้ทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็บอกว่าอ้วน FC จากสปป.ลาวอ๋อ Do you love me คืออะไรอ่ะ แปลว่าอะไร พี่
อ้าวคุณ
ฮะ อะไรนะ
ใครอ่ะ
เนี่ย Do you love me แปลว่าอะไร
ไม่รู้
แน่ แฟนพูดได้แล้ว พี่เบิร์ดอยากสักเหมือนพี่จังโอ้ยอย่าไปสักเลยเหมือนพี่อ่ะไม่ดีอ่ะ แฟนพี่น่ารักมาก หมูติดฟันเนี่ย เสียงอยู่ใส่เบามาก ดูหน้าแฟนพี่ดิ
นี่ใครวะ
ใครอะ
สอง
อะไรนะ
สอง
ก็นี่ไงเขาบอกว่าเขาดูแฟนหน้าแฟนพี่ดิ กินคนเดียวหมดเลยฮะ
มันมีหนามกินไหม
ไม่กินเนื้อมันหมูไม่เอาเดี๋ยวอ้วน
มันขนมไม่ชอบต้มด้วย
ข้าวต้มใครอะ
ของพี่
เอามาจากไหนอะ
ซื้อมาดิ
โจ๊กอะ แล้วน้ำร้อนอะ
นี่ห้องนี่กา
เนี่ย เดี๋ยวให้กิน กินในนี่ดีป่ะขนมไอเทสโต้อะ
อืม
เที่ยวไหนกันพี่ไม่ได้ไปครับ อยู่หอครับลูกชิ้น เทใส่นี่เลย
อืม อืม
เอ้า พี่เบิร์ด add กลับหน่อย ทักแชทไว้เลยครับ เดี๋ยวเลิกไลฟ์สดเดี๋ยว add กลับ สวัสดีกันหนกด้วย ทำงานหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย หุ่นอยากเบิร์ด กินอะไรก็ไม่อ้วนหรอกครับ <laughs> ใช่ พี่เบิร์ด พี่เปิดร้านสักเปล่าครับ เปิดครับ แฟนพี่เรียนพาณิชย์ไหมครับ ใช่ป่ะ พาณิชย์อะไรสงขลา
หาอย่าง
หาดใหญ่ กระดก ปึ๊บเข้าไป ฮะ ฮะ คิดถึงมาเลี้ยงส้มตำหน่อยไม่ให้ไอ้กายเลี้ยงอ่ะ ไอ้กายอยู่ไหนเนี่ย เออว่ะพูดถึงแล้วอยากกินอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
หมดแล้ว เหมือนเตี้ยเลยถ้าใส่ทอง ไม่มีทองให้ใส่นะตังค์ไม่มีจน จนเครียดกินเหล้า
มีแต่สายสิญจน์
มีแต่ใส่สินอ่ะ กระดกหมดเลยเป็นไงเมายัง เมาไหม อยู่ในกล้องทำไมอ้วนจังวะ <laughs> ออกสื่อหนึ่งโสดนี่ รู้เรื่องรู้เรื่องเราจะไม่พูดเรื่องแฟนกันเอา ออกสื่อหนึ่งโสดได้เล่น กรอบทองไปไหนเนี่ย <laughs> เอาไปฝากเขาไว้ก่อน สวัสดีพี่เบิร์ดผมเด็กหาดใหญ่ นี่ก็เด็กหาดใหญ่ รู้จักไหม สวัสดีป่าจอมลั่นทุ่งด้วยครับ หยดในกางเกงแล้วเนี่ย
ง่วงยังเลยวันนี้
ง่วงไหม
เหี้ย
โอ้โหกระดกหน้าดูกึ๊บ ผมเด็กตังครับ ร้านสักอยู่ที่ไหนพี่อยู่ที่สุพรรณเนี่ยครับ พี่กี้ไม่พูดเลย เอ้า พูดบ้างตาพูดไม่ได้กินอยู่ กินเยอะ หมดแล้ว กินนี่มากินมา สวัสดีเบียร์ด้วย พี่เบิร์ดสวัสดีครับหล่อเท่มากเลยครับ FC ครับขอบคุณครับ สวัสดีเมนมซิ่งด้วย เพออะไรครับ บางปะมาเอ้ยร้านสักอะอำเภอเมือง เดี๋ยวพาไปกินส้มตำวันไหนอะ ไม่ได้อยู่กับพี่เก่งแล้วเหรออยู่ครับแต่พากี้มาสุพรรณครับมาเที่ยวสุพรรณสวัสดีใบเฟิร์นด้วย อยู่สุพรรณตลอดเลยไหมพี่เพื่อกลับไปเที่ยว24ไม่ได้อยู่ตลอดอะไปไปมามาช่วงนี้ ไม่ได้ไปอยู่กับพี่เก่งแล้วเลยอยู่ครับ ใครอะ ค้างชื่อปุ้ยหน่อย นั่นมันเด็กเทศบาล4หาดใหญ่ใช่เปล่า
ไหนอ่ะ อืม
ใครอะ
บ้าไปไหนแล้วอ่ะ
กินเหล้าอยู่กับพี่โจ๊กเปล่าไม่ใช่ครับ อะไร สักแพงเปล่าไม่สักเอ้ยไม่แพงครับร้านอยู่เมือง
แล้วเอาไงอ่ะ
ละแวกไหน อยู่ตลาดเอ็มปาร์คครับ
เบี้ยไหนอ่ะ
เมื่อไรแต่งครับ อีก2 ปี รอให้เรียนจบอ่ะ
ก็นั่นไง ก็วันที่31นี่เราก็ต้องประกัน อืม60,000อืม อืม บอกมึงไม่หาเบี้ยเลยบอก
โอ้ยง่วงนอนแล้ว
อืม
ง่วง ลมมันได้แต่
ไม่ได้ อืม
พูดดังๆหน่อยไม่ค่อยได้ยินเลย
อืม
แฟนน่ารัก
ทำไง
เสียงเบาอะครับ อุ้ยกี่โมงวะเนี่ย
ไม่มีตังค์ด้วย
FC พี่เบิร์ด
มีแค่30,000เองอ่ะ อืม อืม ของไม่เบลอะ
ผมอยู่หาดใหญ่ อยู่ไหนพี่อยู่สุพรรณครับ
แล้วใครจะให้อ่ะ อืม
ขอร้องอย่าสร้างกระแส
ก็ขอเขาได้ไง
ไม่ใช่
แล้วแหวนกูนี่มึงก็ไม่เอาไปเอาให้
กูนั่งแดกข้าวนี่กูสร้างกระแสเหรอ
จ่ายไปแล้ว
สิ่งเหนือพาณิชย์
อืม เออแล้วตอนแรกมึงบอกว่าอะไร
กูอยู่กับแฟนกูสร้างกระแสเหรอ มึงจะเข้ามาดูหาพ่อมึงไอ้สัตว์
ไม่ใช่
บล็อกไป
ตอนแรกมึงบอกว่ามึงจะเอาออกให้
เชิญบล็อกเชิญออกไปซะไอ้จังไร
เออมึงออกมาหมดมึงก็ไม่ใช่ทำงานนี่แล้วทีนี้ใครจะช่วยมึงอ่ะพ่อมึงก็ไม่ช่วยแล้วไม่มีใครช่วยแม่มึงก็ไม่สนใจมีแต่กูเนี่ย
อะไรวะ พี่ทำบุญกับอะไรถึงได้แฟนน่ารัก
ถึงไม่รู้ยีบัวพูดว่าผีทีนี้ที่มันโมโหนี่มันก็ไม่รู้ต้องการจะจับมึงที
พี่เยมาเปล่าไม่ได้มาครับ เดี๋ยวพาไปกินส้มตำ วันไหนอะไปกินวันไหน
ถึงแล้ววัน31นี่จะเอายังไงอ่ะแล้วก็แม่ก็ไม่ใช่ไปนี่
ไอ้พวกเคี้ยนี่ยังไม่หมดอีกไงพวกเกียนพวกอะไรเนี่ย ไม่ตายหงตายห่างกันด้วยนะไอ้พวกเนี้ย
ปะไอ้แม่ไปได้แต่เบี้ยไหน
ไอ้เหี้ยไม่เจอจริงๆแต่ด้วยไอ้สัตว์
เออ มึงอย่ามาหยัดที่กูคนเดียวเลยป๊อป
น่ารักจังนี่น้องมก
เพราะว่าตอนที่ว่า แม่ไอ้ประกันนั้นแม่เป็นคนเซ็นนะเพราะว่า
รับแอดหน่อยพี่
เขาไม่ให้กูเซ็น อืม
ไม่
ใช่แม่เป็น
เราไม่อยากด่านะ
คนเอาเบี้ยไปให้เขา
เบื่อ
อืมทีนี้แม่ต้องไปด้วย
ด่าไปไม่ได้อะไรไอ้เหี้ย
เพราะว่าแม่เป็นคนเซ็นไง
พวกชาติหมาไง
เออ
มันไม่มีใครคุยด้วยมั้งไอ้พวกเนี้ย
แล้วทีนี้
พ่อแม่มัน
เรา
เลี้ยงมาไม่ดีก็อย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องหาเบี้ยจากไหน
ได้อย่างนั้นแหละ ลูกถึงได้เป็นอย่างนั้น
มันไม่ทันแล้วนี่วันที่ 25แล้ว
ให้พี่กี้แอดกลับหน่อยพี่เบิร์ด
เออเบอร์อยู่ตั้งกี่เดือนแล้วอ่ะกูบอกมึงแล้วเบอร์
ทำอะไรครับพี่หน้าลาย กินข้าวเพิ่งเสร็จครับ
ไม่ทันหรอก
เฟซกากาก
ก็ไปหามา
ใครอ่ะ อย่าไปใส่ใจพวกลูกหมาใช่
ทำอะไร แม่
เฟซปลอมกาก
ไอ้ป๊อป60,000นั้นเขาได้ไปในนั้นแล้ว เออ
ใครเมาแล้วพูดว่าเสืออยู่ในป่าครับ <laughs> เฮ้ย พวกเห็บหมาอย่าไปสนใจเลย
ก็ให้เขาต่างหากแบบนั้นน่ะ
ผมโคตรชอบตอนพี่ด่า
อืมเราก็ต้องหาที่ถูกอ่ะเราก็ต้องโทรไปก่อนอ่ะ
นี่ขนาดไม่อยากด่านะ มันน่ารำคาญไงเข้าใจป่ะ
จะเอาของ บางบ่าวอีกอ่ะ
บางทีมันเป็นหน้าเฟซเราอะ มันไม่ชอบเรามันก็ไม่ต้องมาดูใช่ไหม เชี่ยมันเข้ามาดูเสร็จแล้วก็มาด่าเรา
แล้วถ้าเกิดว่า 60,000ไม่มีอ่ะ
เชี่ยมันโรคจิตไอ้พวกเนี้ย แล้วไม่เจอจังๆซะด้วยนะ
แล้วมันไม่ได้กลับนะป๊อปเบี้ย แล้วกูนี่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มึงก็ทำแบบนี้ทุกทีแล้วมึงก็ให้คนช่วยทุกที แล้วกูบอกไปแล้วที่ประกันออกมาเพราะว่ามึงอยู่ไม่ได้
เวลาว่างมันเยอะผมว่า
ให้มึงออกมาหาเบี้ยแต่มึงก็ไม่ทำ
อยู่กับใครครับอยู่กับแฟนครับ อย่าใส่ใจเลยพี่ยังมีคนรักพี่อยู่
มันอยู่ได้นานแต่มึงก็ไม่ทำอะไรเลย เดี๋
พี่ทำหน้าโมโหให้ดูหน่อย
ยวพออยู่ได้นานมึงก็ไปหาเรื่องมันอีก
พี่กี้บ่นอะไรเหรอครับ
ไม่ทำมันอีก
คุยโทรศัพท์อยู่
ยิ่งมันบอกความจริงมึงก็ทำมันอีก
แฟนน่ารักนะพี่
ไม่รู้ว่าที่มันมาอยู่เพราะอะไร
ดีครับ FC สิงห์บุรี
มึงชอบโง่ในเรื่องที่ไม่ควรโง่นะเข้าใจไหม
<laughs> แค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำธุระแป๊บ
ถ้าเกิดว่าพูดความจริงไหมมึงก็จะโมโหทันทีเลยแล้วทีนี้ก็ไม่มีใครอยากบอกมึงเลย